สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับผมและวันนี้สาวไทยของพวกเราก็โชว์ฟอร์มสุดยอดอีกครั้งครับผมเมื่อสามารถชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไป 3-0 เซต 25-13 25-15 และ 25-14 ครับผมต้องบอกว่าแฟนชาวไทยดูไปและก็ยิ้มไปอย่างมีความสุขครับแต่หลายคนก็บอกว่าอยากให้เกาหลีเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งส่วนแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามจบเกมมาคอมเมนต์ทันทีครับครั้งนี้เขามาคอมเมนต์เลยครับเขาบอกว่าแพ้เนี่ยเยอะกว่าเวียดนามอีกนะเวียดนามตอนนี้นะแข็งแกร่งกว่าเกาหลีเราเนี่ยกำลังจะก้าวสู่ top four ของเอเชียเอาอย่างนั้นเลยนะครับเวียดนามอย่างไรทุกท่านเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์เหล่านี้กันแบบเต็มๆกันเลยครับฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกริ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับคอมเมนต์ภายหลังจากที่สาวไทยของเราเอาชนะเกาหลีใต้ไป3เซตรวดในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นคอมเมนต์ในช่วงแรกกับคอมเมนต์เวียดนามกันก่อนเลยนะครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าแพ้เนี่ยแพ้แรงกว่าเวียดนามอีกนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันดีกว่าถ้าทีมของเราจะเข้าร่วมการแข่งขันแทนประเทศอื่นๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสำหรับฉันนะเวียดนามตอนนี้อาจจะนะแข็งแกร่งกว่าเกาหลีใต้มั้งนั่นเป็นสัญญาณที่ดีที่ไทยจะได้เห็นเพื่อนบ้านทีมเวียดนามในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เล่นบนเวทีโลกด้วยกันผมก็รออยู่นะครับเวียดนามสู้ๆนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกาหลีใต้สกอร์ของพวกคุณเนี่ยแย่กว่าที่ไทยชนะเวียดนามอีกนะแต่ตอนนั้นทีมไหนของไทยครับเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามชนะเกาหลีใต้ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทีมไทยเนี่ยหน้าสดๆพวกเธอเนี่ยทุกคนสวยมากอันนี้ถูกใจสาวๆไทยอย่างแน่นอนครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกาหลีใต้พวกคุณเนี่ยเหนื่อยมามากแล้วตอนนี้พวกคุณกำลังถอยหลังทุกอย่างคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามสู้ๆเราเนี่ยสามารถอยู่ใน top 4ของเอเชียได้แต่พวกเราเนี่ยต้องร่วมมือกันเป็นกำลังใจกับเวียดนามนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยตอนนี้ที่เกาหลีใต้จะเอาชนะทีมไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากิมจิฉันรักกิมจิคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเนี่ยใส่ไม่ยั้งเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกาหลีใต้คุณเนี่ยควรปิดตัวลงและควรหยุดพักสัก 2-3 ปีแล้วค่อยเดินหน้าต่อไปและเวียดนามไม่หยุดด้วยเลยครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกาหลีใต้พวกคุณเนี่ยแพ้แรงกว่าเวียดนามอีกนะเฮ้ยเกาหลีใต้พวกคุณเนี่ยไหวไหม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกาหลีใต้พวกคุณรู้สึกเดือดเดือดรู้สึกโมโหอยู่บ้างไหมตอนนี้ประเทศไทยกำลังเอาชนะเกาหลีใต้อยู่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแย่ที่สุดตอนนี้สาวของทีมเกาหลีใต้ใครจะเก่งเหมือนเวียดนามล่ะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกาหลีใต้พวกคุณเนี่ยจะแพ้ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกาหลีใต้พวกคุณเนี่ยอาจจะแพ้เวียดนามก็ได้นะ ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้เกาหลีใต้เป็นโกดังของกลุ่มนี้ไปแล้วโครเอเชียไทยโปแลนด์ใครเจอคือความเลอค่าสำหรับทีมของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกาหลีใต้พวกคุณเนี่ยคะแนนแย่กว่าเวียดนามเจอกับประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาเป็นคอมเมนต์จากชาวโลกครับที่เขามีความคิดเห็นกันเขาบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับโค้ชเกาหลีใต้และนักกีฬาทุกคนครับใช่เลยครับต้องเป็นกำลังใจกับเกาหลีใต้กลับมาให้ได้นะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าว่าหรือจะด่าแล้วนะสงสารทีมเกาหลีใต้สู้ๆนะสาวๆกลับมาแข็งแรงแข็งแกร่งให้เหมือนเดิมนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกาหลีใต้ก็เล่นดีครับไทยของเราเองเนี่ยก็สุดยอดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสุดยอดพี่สาวน้องสาววันนี้นะไอดอลอัชราพรสุดยอดมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารอบ16ทีมชิงแชมป์โลกประเทศไทยเนี่ยมาแล้วใช่เลยครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเป็นทีมที่เป็นมิตรที่สุดในโลกอันนี้ใช่เลยครับดูรอยยิ้มของพวกเธอสิครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวอลเลย์บอลสาวไทยตอนนี้นะเบรกแตกแล้วใครก็หยุดไม่อยู่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเชียร์ไทยแต่เป็นกำลังใจกับเกาหลีใต้อดทนและสู้ต่อไปแอร์ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกาหลีใต้เล่นเหมือนหมดเงินเลยและฉันก็ไม่อยากจะพูดถึงโค้ชคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวันนี้ไทยเนี่ยเล่นไม่มีเหนื่อยเลยเก่งมากสาวๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสาวไทยพวกเธอเนี่ยใจเกินร้อยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยแลนด์ทุบได้โหดจริงๆแมตช์นี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายินดีด้วยกับประเทศไทย3-0 เซตคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า go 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 ทีมยิ้มชนะแมตช์นี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณเล่นได้ดีมากประเทศไทยส่วนเกาหลีใต้วันนี้ไม่ใช่วันที่ดีสำหรับคุณสำหรับประเทศไทยอสูรน้อยอาเซียนยินดีด้วยพวกคุณสมควรได้รับชัยชนะพวกคุณยอดเยี่ยมมากคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยมีความก้าวหน้าอย่างมากในทุกเกมและสามารถเล่นด้วยจิตวิญญาณที่ดีทีมโค้ชมีบทบาทสำคัญทีมประเทศไทยจึงน่าประทับใจมากคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้ไทยแลนด์พวกคุณเนี่ยมีขุมกำลังในระดับเอเชียโชคดีในปารีส 2024 ผมขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเสน่ห์และความสุดยอดของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยปฏิเสธไม่ได้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแกร่งมากทีมไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายินดีด้วยกับประเทศไทย และต้องขอโทษด้วยสำหรับเกาหลีใต้เป็นกำลังใจให้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นงานที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก ประเทศไทยเนี่ยฉันชอบที่สุด อยากให้พวกเขาไปโอลิมปิก ผมก็อยากให้ไปมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหวังว่าเกาหลีใต้จะกลับมาสักวันสู้ๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในฐานะที่เป็นคนเกาหลีใต้ชัยชนะของไทยวันนี้ฉันได้คาดการไว้ล่วงหน้าแล้ว คอมเมนต์สุดท้ายเขาบอกว่าการจากไปของคิมกลายเป็นฝันร้ายของทีมเกาหลีใต้อย่างมาก เรียบร้อยนะครับผมคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม และก็แฟนวอลเลย์บอลโลกครับ ต้องยอมรับแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามอย่างนึงครับ พวกเขาไม่มีแผ่วเลยจริงๆครับ ส่วนทีมชาติเกาหลีใต้ เชื่อครับว่าสักวันพวกเขาจะกลับมาได้เป็นกำลังใจให้นะครับผม และนัดต่อไปและแมตช์ต่อไปของทีมสาวไทยของพวกเราครับ จะโคจรไปพบกับโดมินิกันครับ ซึ่งล่าสุดก็พ่ายกับตุรกีไป 2-3 เซตฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยครับ มาช่วยกันส่งเสียงเชียร์ส่งแรงใจให้กับทัพนักตบสาวไทยคว้าชัยชนะมาให้ได้อีกนะครับผม สาวไทยสู้ๆนักวอลเลย์บอลสาวไทยสู้ๆวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม